คุณผู้ชมคะไปดูฝั่งของประชาธิปัตย์กันหน่อยนะคะที่ก็ยังมุ่งเน้นนะคะเรื่องของการหาเสียงในพื้นที่กทมแล้วว่ามั่นใจว่าจะทวงคืนพื้นที่ กลับมาแน่นอนเพราะว่าเลือกตั้งใหญ่รอบที่แล้วก็ไม่ได้เก้าอี้สสนะคะ
ค่ะ อืม
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยแกนนำของพรรคค่ะไปเปิดศูนย์อำนวยการเลือกตั้งเขตบางซื่อแล้วก็เปิดตัวผู้สมัครคนรุ่นใหม่สามเขตซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักบินนะคะก็บอกว่าแม้ครั้งที่แล้วประชาธิปัตย์จะไม่มีสสในกทมเลยจากอุบัติเหตุทางการเมืองแต่ครั้งนี้มั่นใจว่าจะไม่เหมือนกับรอบที่แล้วนะคะแล้วก็มั่นใจได้ยังไงเขาบอกว่าดูจากนี่เลยผลการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็สกนะคะคือถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับเลือกเป็นผู้ว่ากทมแต่ว่าก็ได้คะแนนมาเป็นอันดับที่สองนะคะแล้วก็ทางพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยก็ยืนยันนะคะว่าเราเนี่ยจะนำเอาคนจากหลายๆอาชีพเข้ามาเป็นนักการเมืองที่มีคุณภาพเพื่อรับใช้ประชาชนอย่างสามคนนี้เนี่ยก็เป็นนักบินทั้งหมดเลยนะคะคุณจุรินทร์ยังบอกด้วยค่ะว่าสำหรับกิจกรรมในพื้นที่กทมมีสี่กิจกรรมใหญ่มีทั้งเปิดตัวนักบินเมื่อวานนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีการเปิดศูนย์เลือกตั้งเขตบางนาและจะทยอยเปิดตัวผู้สมัครสสประชาธิปัตย์ซึ่งเป็น ผู้หญิงนะคะซึ่งเขาก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนความมั่นใจว่าจะทวงพื้นที่กทมกลับมาได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณจุรินทร์กันค่ะ
ผมมั่นใจครับ มั่นใจจากเสียงตอบรับในการเลือกผู้ว่ากับสก ที่ผ่านมาแล้วก็เสียงตอบรับจากการลงพื้นที่จริง ที่ทั้งผมทั้งรองหัวหน้าพรรคกรุงเทพท่านองอาจคุณหญิงกัลยาพวกเราผู้สมัครทั้งหมดทุกคนคนรุ่นใหม่ทั้งหมดที่ลงพื้นที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย เรามั่นใจเพราะเราสัมผัสกับโลกของความเป็นจริง ว่าเสียงตอบรับมันเป็นอย่างไรเทียบกับหลังเลือกตั้งใหม่ๆคราวที่แล้วกับตอนนี้ต่างกันครับดีขึ้นเยอะฮะผมผมต้องขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครด้วยที่ให้เสียงตอบรับที่ดีขึ้นให้กำลังใจกับพวกเรานะครับแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจว่าเที่ยวหน้า จะมาช่วยประชาธิปัตย์
ค่ะคุณจุรินทร์ก็บอกว่าช่วงต้นเดือนมีนาคมก็จะเปิดตัวผู้สมัครสสกทมของพรรคครบทั้งสามสิบสามเขตนะคะ
อืมก็อย่างที่คุณจุรินทร์บอกไปนะคะว่ามั่นใจว่าการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนี้ สามารถที่จะทวงคืนเก้าอี้กรุงเทพได้